พี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าว ตจวครับ นี่นกอยู่ บ้านบ่าว ตจวเองครับพี่น้อง นี่ตัวนี้อยู่นำผมมา8 ปีนี่แหละครับ ขันบ่มีหยุดเลยครับอยากไล่ พี่น้องเบิ่งตัวนี้ได้มาใหม่ครับ เขาดีเอื้อนครับ เรือนกตัวนี้นี่เป็นนกด่างครับด่างขาวนะ กุกเดียวเสียงใหญ่ครับผม ถ่ายพี่น้องในเบิ่งเล่นๆเถอะครับ นกบ้านนะครับบ่ได้ไปต่อไส นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งครับ มีนกอยู่สองตัว ที่มีหลายอยู่ครับสามตัวสี่ตัว นี่สุดจัดประหลัดบอกเลยครับ โอ้บารมีใช่หรอครับ บ่มีหยุดครับคันคนนอนใต้ล่าง เบิ่งตัวนี้มาเบิ่งนกด่างครับ อยู่ใกล้กันประมาณ 3-4 เมตรนะครับ มีนกค่าตัวแค่800เองครับ นี่ครับผม มีสองตัวนี่ไว้เฝ้าบ้านมันก็ ว่าถ้าคนเข้ามานะครับดึกๆดื่นๆก็เอาครับคู่ครับ นกด่างขันครับผม แมงเหม็นของเพิ่น จุดแป๊บหนึ่งก็คือเก่าแล้วครับ ไอ้ด่างได้มาใหม่ยังไม่ถึงเดือนครับผม ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งซื่อดอกครับ อยู่ว่างๆ ถ่ายเล่นๆ ไป นกเขานั่นปานใด มันห้าวดีครับ ตัวนี้มันอยากเฒ่าแล้วครับ มันอยากเสียงฟ้าวหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง 8-9 ปีได้อยู่นำผม อยู่นำเจ้าของเก่าเพิ่น นี่มาตัวนี้ ขาว เจ้าขาว ต่อครับผม ขาวนี่เอาดีครับ นกน้อยเพิ่ง 3 ปีนี่นะครับ นกเขาเพาะครับ มันเป็นนกขาวผสมนกพิราบนี่พุ่นครับ เสียงส่ำนี้แหละครับ กุกเดียว เบิ่งครับพี่น้อง ผู้ดีจนบ่ได้หลับบ่ได้นอนพู้นแหล้วครับ ผู้ใดมานอนนี่จนเปิดจนอิ่ม ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งขำๆ ไปซื่อดอกครับพี่น้อง ฟังเสียงนก อยู่นำฮ่มไม้มีความสุขอย่างหนึ่งครับผม บ่แม่นว่าถ่ายนะครับ อันนี้นกผมเลี้ยงบ้านซื่อดอก นี่นะครับ ลำซิ่งผมครับผม นี่ครับ อยู่ผมมีสองตัว นี่ตัวนี้นกขาวด่างนะครับ นี่เอาใหม่ คลิปนี้ก็ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งม่วนๆ ขำๆ ซื่อดอกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจว ด้วยครับผม ถ่ายเบิ่งนกเขาอยู่บ้านบ่าว ตจว เองนะครับ มันเป็นจั่งใด มันดีขันดีบ่ ขันนกบ้านเป็นสภาพนี้นะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้นกด่าง ตัวนี้บ่ด่างครับ นี่ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ